การดำเนินโครงการนะคะว่าเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องหรือไม่มีการใช้งบประมาณที่ถูกต้องเพียงใดนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผิด อยากให้ข้อมูล
สำหรับหมวดที่สามซึ่งเป็นอีกหมวดที่สำคัญก็คือหมวดของกองทุนทรัพยากรน้ำ
อะไร
ซึ่งมีวัตถุประสงค์คือ
สนสะพายทรัพยากรน้ำเออ
เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของคณะกรรมการลุ่มน้ำกรรมการลุ่มน้ำสาขาและองค์กรผู้ใช้น้ำ
สำหรับสนสะพายสนสะพาย สนสะพาย
เมื่อวานในที่อภิปรายในสภา หลายท่านมีคำถามว่ากองทุนทรัพยากรน้ำก็เพียงเพื่อใช้ในการศึกษาวิจัยใช่หรือไม่ตอบได้เลยว่าไม่ใช่ การศึกษาวิจัยนั้นเป็นเพียง ส่วนหนึ่งเท่านั้นของการใช้ประโยชน์กองทุนทรัพยากรน้ำเพราะว่าจริงๆแล้ววัตถุประสงค์ของการใช้กองทุนทรัพยากรน้ำเนี่ยเพื่อให้ใช้ในกิจกรรมอันที่หนึ่งส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินการของคณะกรรมการลุ่มน้ำต่างๆอันดับที่สองส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาวิจัยอันที่สามส่งเสริมสนับสนุนเกี่ยวกับการสร้างจิตสำนึกฝึกอบรมอันที่สี่เป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินการต่างๆพูดง่ายๆว่าต่อไปถ้าหากเรามีกองทุนทรัพยากรน้ำแล้วและองค์กรผู้ใช้น้ำกรรมการลุ่มน้ำสาขากรรมการลุ่มน้ำมีความประสงค์ที่จะดำเนินการอะไรอย่างเร่งด่วนเพื่อเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า สามารถชงโครงการขึ้นมาได้และสามารถใช้เงินงบประมาณจากกองทุนทรัพยากรน้ำในการดำเนินการก่อนเลยได้เพราะว่าที่ผ่านมาในตอนนี้เนี่ยเราต้องรองงบประมาณจากภาครัฐต้องรองงบประมาณจากส่วนกลางบางโครงการซึ่งเป็นโครงการเร่งด่วนมากๆทำแล้วแก้ปัญหาของลุ่มน้ำได้ทันทีแต่ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเราได้พิจารณาถึงปัญหาในข้อนี้จึงได้มีการกำหนดให้มีการจัดตั้งกองทุนทรัพยากรน้ำขึ้นมานะคะแหล่งงบประมาณมาจากไหนอันที่หนึ่งมาจากทุนประเดิมของรัฐที่จัดสรรให้ตามปกติ อันที่สองเป็นเงินอุดหนุนทั่วไปที่เราจัดสรรให้เป็นรายปีอันนี้ก็เป็นไปตามปกตินะคะในส่วนที่เพิ่มเข้ามาก็คือเป็นค่าใช้น้ำและค่าธรรมเนียมการขออนุญาตการใช้น้ำส่วนนี้ถามว่ามาจากพี่น้องประชาชนใช่ไหมไม่ใช่ นะคะเพราะว่าในหมวดต่อๆไปเราจะพูดถึงวัตถุประสงค์ของการใช้น้ำซึ่งก็มีตั้งแต่การใช้น้ำเพื่อการดำรงชีพการใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคการใช้น้ำเพื่อการเกษตรรายย่อย การใช้น้ำเพื่อจารีตประเพณีส่วนนี้คือการดำรงชีวิตตามปกติของพวกเรา ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมนะคะแต่ว่าส่วนที่ต้องเสียค่าธรรมเนียมอย่างเช่นอุตสาหกรรมรายใหญ่ การดำเนินการที่ต้องมีการผันน้ำข้ามลุ่มแบบนี้อาจจะส่งผลกระทบในวงกว้างได้เพราะฉะนั้นต้องมีการขออนุญาตใครจะเป็นผู้อนุญาตก็คือคณะกรรมการลุ่มน้ำแล้วก็กนชเองที่จะเป็นผู้พิจารณาอนุญาต ในการใช้น้ำขนาดใหญ่รวมทั้งประปานครหลวงเป็นต้นนะคะต้องจ่ายเงินเงินไปไหนเงินเข้ามาสู่ตรงนี้กองทุนทรัพยากรน้ำตรงนี้หลังจากนั้นพี่น้องลุ่มน้ำสาขาพี่น้ององค์กรผู้ใช้น้ำสามารถเอาเงินส่วนนี้ไปใช้ประโยชน์ต่อได้ นะคะเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือ เราเก็บเงินจากส่วนที่เขาได้ประโยชน์จากน้ำในสเกลที่ใหญ่มากเพราะฉะนั้นถามว่าประชาชนลำบากไหมไม่ใช่ไม่กระทบเลยนะคะในส่วนนี้คือเงินที่จะมาอุดหนุนในส่วนของกองทุนทรัพยากรน้ำทีนี้ถามว่าเงินเยอะๆเนี่ยแต่ละวันเนี่ย